เวลามีคนเขาถามอะไรท่านนะลุงป้อมจะชอบตอบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ลุงป้อมตอบไม่รู้เขาไม่เชื่อนะ
เราทำไงได้
นาฬิกายืมเพื่อนมาอีกหรือเปล่าเนี่ย คนที่อยู่ใกล้ชิดเป็นประจำเนี่ยลุงป้อมเรียกยังไง
คนสนิทกันก็เรียกตัวเขาอะไรเงี้ย
อ๋อตัวเขาเหรอบรรดาพวกนักข่าวเวลาเขาเอาไมค์ไปจ่อลุงป้อมลุงป้อมรำคาญไหมคะ
จ่อไม่รำคาญอ่ะมันทำรำคาญคำถามมากกว่า
เดี๋ยวจะไปเคลียร์กับผู้ใหญ่ทำไม คนจำนวนมากชอบคิดว่าไอ้ผู้ใหญ่ที่เคลียร์ได้จะเป็นลุงป้อม
ไม่เคยทำอะไรผิด
ก็บอกเนี่ยลุงป้อมเป็น backup โอ้จริงไหมคะ
โอ้ไม่เคยผมไม่เคย back up คนเลวแล้วกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยิ่งศักดิ์มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะยิ่งคุยยิ่งลึกวันนี้นะคะเรียนยังอยู่กับแขกนะคะคนพิเศษของเราอีกหนึ่งวันค่ะท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณค่ะ กราบค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
แหมเมื่อวานนี้คุยกันหนูยังติดค้างกันอยู่นะคะวันนี้หนูคิดว่าหนูคงต้องคุยเรื่องการเมืองมากขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็มีเรื่องสนุกสนุกเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ชมของรายการเราอีกสักนิดนะคะเดียนถามหน่อยสิคะมีคนเขาลือกันว่า อายุ 80 ของลุงป้อมลุงป้อมอาจจะเล่นการเมืองหรือไม่เล่นการเมืองอาจจะวางมือทำไมมันมีข่าวพันอย่างนี้คะลุงป้อม
เขาจะดูจากอายุบ้างว่าผมควรจะพักผ่อนแล้วนะครับแล้วก็ผมบอกแล้วว่าผมยังเป็นประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัดอยู่ซึ่งผมรับของพระบรมราชโองการจาก
ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจาก
ค่ะ
พระพันปีหลวงไว้ว่าผมจะดูแลป่ารอยต่อ5จังหวัดนี้ให้เป็นป่าดงดิบ
ค่ะ
นะครับผมก็จะต้องทำไปจนชีวิตจะหาไม่นะครับ
ค่ะ
ส่วน ในเรื่องการเมืองนั้นผมก็ดูแลประชาชนนะครับอยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมากขึ้น นะครับ
ค่ะ
อะไรที่ดีอยู่แล้วผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยครับนะครับ
ค่ะ
การที่จะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกเนี่ยมันอยู่ที่คะแนนเสียง นะฮะถ้าพรรคผมได้คะแนนเสียงมากหรือพรรคเขาเสนอชื่อผมผมก็ต้องเป็น
ยังไงก็ตามลุงป้อมยังคงไม่ทิ้งการเมืองเพราะฉะนั้นคำว่า พรรคพลังประชารัฐคนไม่ได้จำชื่อพรรคเท่าไหร่นะคะก็จำชื่อพรรคลุงป้อมแต่ถ้าลุงป้อมไม่นั่งอยู่เขาจะจำชื่อพรรคได้ยังไงก็ต้องพรรคลุงป้อมลุงป้อมต้องอยู่สิคะ
ครับ
ค่ะลุงป้อมยืนยันไหมคะว่ายังไงก็ตามยังคงเป็นเสาหลักให้กับคำว่าพรรคพลังประชารัฐตลอดไปค่ะ
ผมยังอยู่ อีกแน่ยังอยู่อีก อีก4 ปีแน่นอน
ค่ะ
ถ้าไม่ตายแล้วก่อนนะ
อุ้ยท่านอย่าพูดสิคะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะหนูว่าลุงป้อมอยู่เป็น100 ปีไหมคะแข็งแรงออกขนาดนี้เรียนถามลุงป้อมนิดนึงสิคะแนวทางของพรรคจะเป็นยังไงคะถัดจากนี้ไปเนี่ยไม่อยากคนเขามองว่าเราเป็นพรรคคนแก่พรรคคนชราพรรคโบราณอะไรอย่างเงี้ยลุงป้อมอย่าโกรธหนูนะ
อ๋อ ไม่พรรคผมก็คือก้าวข้ามขัดแย้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทำทุกอย่างให้ประชาชนเนี่ยได้อยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ
ค่ะถ้าสมมติว่ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไปอันนี้หนูถามไปเองนะคะมันยังไม่ถึงเวลานั้นหรอก ลุงป้อมคิดว่า พรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมจะเข้ามาเที่ยวหน้ากี่เก้าอี้คะ
60ฮะผมบอกเลยนะครับ60 เลย
ทำไมน้อยล่ะหนูว่าน่าจะมาเป็นร้อยไหม
60หรือมากกว่า
อ๋อ
60หรือมากกว่าอย่างต่ำต้องได้60
อย่างต่ำต้องมี60ใช่ไหมคะทีนี้หนูถามหน่อยสิคะ จะดูแลพรรคยังไงต่อคะ วันนี้มันไม่เหมือนเดิมนะคะบรรดาลูกพรรคอะค่ะลุงป้อม
ไม่ก็ทำความเข้าใจกับลูกพรรคนะครับ
เหรอคะ
ในการที่จะต้องดูแลประชาชน นะครับ
ค่ะ
ให้เขาเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นผู้แทนมาเนี่ยเพื่ออะไร
ค่ะ
สำคัญที่สุดนะครับ
เหรอคะ
ว่าผู้แทนจะต้องเข้าใจว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรในการที่จะทำงานให้กับประชาชน
เดี๋ยวนี้ผู้แทนราษฎรไม่เหมือนวันเก่าๆใช่ไหมคะลุงป้อมมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะนิสัยอะค่ะ
เป็นเรื่องของบุคคลนะครับเป็นเรื่องของบุคคล
เหรอคะ
ส่วนตัว
ลุงป้อมคะลุงป้อมจะดูแลพรรคไหวเหรอคะเรียนเห็นช่วงที่ผ่านมาไม่รู้อะไรนะคะมาลากของลุงป้อมไปตั้งครึ่งพรรคนะลุงป้อมดูแลอีท่าไหนก็หายไปครึ่งอะ
ก็เป็นเรื่องของบุคคลนะครับ
เหรอ
เขาชอบไม่เขาไม่อยากอยู่กับเราเข้าไปไม่เป็นไรเนี่ย นะครับคนที่มาใหม่ก็มา
เหรอคะ
เขาเข้ามาก็เข้ามาเยอะแยะ นะครับ
แต่ลุงป้อมไม่ได้ไล่เข้าไปใช่ไหมคะเขาไปเอง
เข้าไปเองเข้าไปไม่เคย
โอ้แล้วทำไมเขาไม่รักลุงป้อมล่ะเขาอยู่กับลุงป้อมมาตั้งนานลุงป้อมก็เอ็นดูทุกคนทำไมเขาทิ้งลุงของหนูล่ะ
ต้องไปถามเขาไม่ถามผมไม่ได้หรอก
เหรอ ค่ะโอเคค่ะไหนๆไปแล้วก็ปล่อยไปลุงป้อมโกรธไหมคะที่อยู่ๆมาทิ้งกันไปกลางคันแบบนี้
ไม่โกรธเลยฮะไม่โกรธเลยเขา มีความคิดยังไงก็แล้วแต่เขาเรื่องของเขาครับเรื่องนี้ผมก้าวข้ามความขัดแย้งอยู่แล้วจะไม่โกรธไงก็เขาเป็นลูกน้องเรามาเก่าเลยอะนะครับยังไงเขาไปก็ไป
เหรอคะ ค่ะ ค่ะ ลุงป้อมไม่โกรธเลย
ไม่โกรธครับ
แล้วลูกทีมที่อยู่ที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งกระล่อยกระหลิบจะอกสั่นขวัญแขวนไหมคะ
ก็ทำความเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกวันที่มีการประชุมพรรคก็มีการทำความเข้าใจกันอยู่แล้ว
ค่ะไอ้ข่าวที่บอกว่าลุงป้อมอยากจะนั่งเก้าอี้นายกมากครั้งหนึ่งในชีวิตทำไมพูดซะอย่างนี้ลุงป้อมหนูว่าเขาพูดมันเป็นคำพูดคนอื่นใช่ไหมคะ
เขาพูด แหม ใครคงอยากเป็นทั้งคนทุกคนเมื่อถ้าเป็นได้ แต่นี่มันมีกฎมีเกณฑ์ไม่มีรัฐธรรมนูญกำหนดมาว่าจะต้องได้คะแนนเสียงเท่าไหร่จะต้อง
ค่ะ
มีโอ้ยจะต้องมีการดิวกันอีกเยอะนะครับ กว่าจะคนไหนจะมาเป็นคนใครอยากเป็นก็เป็นผมไม่ว่าอะไรหรอก
ค่ะ
ผมก็จะสนับสนุนนะ
ค่ะ
คนไหนอยากเป็น
แต่หนูได้ยินข่าวมาจากทีมงานเขาไป research มาข้อมูลเขาบอกว่า มีหมอดูดูเหรอคะว่าในชีวิตเนี่ยลุงป้อมจะต้องมีครุฑอยู่สองครุฑคืออะไรคะ
ครุฑนะฮะ
ค่ะ
ครุฑหนึ่งกับครุฑหนึ่งก็คือ เป็นผู้บัญชาการทหารบก
ค่ะอันนั้นสูงสุดแล้วของประเทศ
ใช่ครับ
ค่ะ อีกหนึ่งครุฑ
อีกหนึ่งครุฑก็เขา ก็ว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นได้แต่ว่ายังไม่รู้นะมันก็ขึ้นเกิดกฎเกณฑ์นะครับที่ผมบอกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะไม่ใช่ว่าเราอยากเป็นก็ได้เป็น
ค่ะ
ใครอยากเป็นไม่ได้เป็นเยอะแยะ นะครับ
ค่ะ
คนไม่อยากเป็นก็ได้เป็นก็มีนะครับ
อืม
ก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ แต่หนูเห็นดูบุคลิกของลุงป้อมมาหนูว่าลุงป้อมเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็หนูพูดตามตรงหนูไม่ได้เอาใจนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะมาหมั่นไส้เดียนนะคะว่าเดียนแหมเอาอกเอาใจประจบท่านประวิตรหนูว่าท่านดูมีโง่เฮงหนูเรียนถามท่านหน่อยสิคะคำว่านายกรัฐมนตรีหรือผู้นำประเทศสมควรที่จะมีบุคลิกภาพหน้าตาท่าทางเป็นยังไงคะ
มันก็ต้องเป็นคนไทยนะ
ลุงป้อมอะมันก็ต้องคนไทยไหมล่ะนายกประเทศไทยอะต้องสวยต้องผู้หญิงต้องผู้ชายหรือเป็นผู้นำ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นนะฮะคุณอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะครับ
ค่ะแล้วก็คะแนนเสียงถูกไหมคะ
คะแนนเสียงครับ
ค่ะ เดียนมีความรู้สึกว่าเดียนต้องคงต้องอยากถามแล้วล่ะค่ะ ลุงป้อมคะพรรคอื่นๆนะคะเขาขายได้คนส่วนใหญ่ก็ไปชอบพรรคนู้นชอบพรรคนี้ล้วนแต่เป็นแบบพวกคนรุ่นใหม่วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยลุงป้อมเจ้าค่ะพรรคของลุงป้อมจะมีวัยรุ่นเข้าไปบ้างไหมคะ
มีครับมีครับ
เหรอลุงป้อมทำงานกับพวกเด็กๆไหวเหรอคะ
ว่าได้ก็ทำได้เหรอ
เหรอคะ
ครับ
กฎเกณฑ์ของคนที่จะเข้าไปร่วมงานกับลุงป้อมมีอะไรไหมคะเผื่อวันข้างหน้าใครที่คิดว่าตัวเองมีความพร้อมและอยากจะเสียสละและอยากเดินตามเขาเรียกว่าอุดมการณ์ทางการเมืองกับลุงป้อมเนี่ยเขาจะได้แบบสนใจมาหา
เขาจะเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับ
ค่ะ
ในการทำงานนะครับ
ค่ะ
แต่นี่ไม่ว่าจะเป็นสสหรือว่ากรรมการบริหารพรรคต้องมาเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางในการที่จะทำงานให้กับประเทศชาติเพื่อให้ประชาชนนั้นได้อยู่ดีกินดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขานิยมนะคะสสจะต้อง speak English ไฟแลบอะไรอย่างเงี้ยลุงป้อมคะในพรรคเราภาษา ปากีสโอเคไหมคะ
มี เก่งครับโอเคครับ
อ๋อเก่ง
เรามีคน มีทั้งภาษาจีนมีทั้ง
อุ้ยภาษาจีนด้วย
หลายภาษานะครับครับ
นี่แสดงว่าลุงป้อมเตรียมพร้อมหมดเลยสำหรับการปฏิวัติพลังประชารัฐใช่ไหมคะเนี่ย
ผมไม่ได้ปฏิวัตินะก็ทำให้ ให้พรรคเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็ให้ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ เวลาใครจะมาทำงานในพรรคลุงป้อมต้องฟังลุงป้อมไหมคะลุงป้อมเผด็จการไหมคะต้องฟังลุงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เขามีหัวหน้าภาคมีอะไรอยู่นะครับมีกรรมการบริหารพรรคมีกรรมการยุทธศาสตร์พรรคในการที่จะดูแล
ไม่
คนเหล่านี้อยู่ครับ
คำพูดคำนี้หนูไม่รู้ว่าหนูไปทำให้ลุงป้อมโกรธหนูเปล่านะ ปิดสวิตช์3 ป.อะไรอย่างเงี้ยโอ้ทำไมเขาจะมาปิดสวิตช์ลุงป้อมลุงป้อมน่ารักจะตายจะปิดลุงป้อมทำไมมีอะไรให้ปิดคะ
ไอ้ปิดหรือไม่ปิดเนี่ยไอ้ปิดเนี่ยมันต้องผมเป็นคนพูดไม่ใช่คนอื่นพูดคนอื่นมันจะมาพูดได้ไงมันจะมาปิดอะไรผม สามคนจะต้องเป็นคนบอกว่าปิดสวิตช์สามคน ไม่ใช่สามคนให้คนอื่นมาปิดมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็อย่าพูดไปนะ
ลุงป้อมไม่ได้โกรธเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหรอโอ้ใครพูดอะไรก็ไม่โกรธหนูไม่เข้าใจเลยอะโกรธเป็นไหมคะลุงป้อมขา
มันก็ไม่ค่อยโกรธใครนะครับ
อ๋อเหรอคะตอนนี้เรียนถามหน่อยสิคะความสัมพันธ์ของ3 ป.
ยังดีอยู่ ไม่ต้องห่วง
แหมหนูยังไม่ทันจะถามจบเลยทำไมลุงป้อมร้อนตัวรีบบอกว่ายังดีอยู่
ก็ดีอยู่เราโทรคุยกันทุกวันน่ะ
จริงเหรอเห็นเขาบอกว่า ไม่มีแล้ววงแตกไปแล้ว3 ป.
โอ้ย ไม่มีมันจะไปแตกได้ไงคบกันมา50 ปี
ค่ะ
มันอยู่กับผมตั้งแต่เป็นร้อยตรีพวกนี้
เหรอคะ3 ป.นัดกินข้าวกันบ้างไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีเวลาเจอกันเลย
อ๋อเหรอคะ ท่านองคมนตรีก็คงจะรับงานไว้เยอะแยะคงไม่มีเวลาเนาะค่ะแต่มีโอกาสได้พูดได้คุยกันเป็นประจำใช่ไหมคะกับท่านอดีตนายกทักษิณนะคะ
ทำงานอยู่ ได้คุยกันครับได้ครับ ไม่
ประทานโทษนะคะ ยัง คุยกันได้อยู่ไหมคะ
ผมจะไปคุยกันเรื่องอะไรครับก็ไม่มีอะไรนะครับ
เหรอ
ว่าครับ ก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ ผมบอกแล้วผมก้าวข้ามคำขัดแย้งอะไรที่จะไปทำให้พูดให้คนทะเลาะกันเนี่ยผมไม่ ทำอ่ะ
ข่าวก็คงไม่ต้องไปเขียนแล้วนะ
ครับ
ว่าทะเลาะกันเขาไม่รู้จักเขาไม่อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะพักเบรกสักครู่นะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะการเลือกตั้งคราวหน้าถ้ามีจริงตัวเลขจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุยค่ะ เวลาพวกทหารเขากินข้าวกันเขาชอบคุยแบบที่นักการเมืองก็พูดไหมคะดีลลับ ในฐานะที่ท่านตอนนี้นั่งอยู่ตรงฝ่ายค้านฟังรัฐบาลเขาทำงานถูกทางแล้วไหมคะ
คาสิโนผมไม่เอาด้วย
ท่านพูดตรงนี้เลยเหรอครับ
สนับสนุนโดย D7 ดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายอร่อย
ค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคงต้องนั่งคุยกันต่อนะคะในเรื่องรายละเอียดกับท่านประวิตรต่อนะคะลุงป้อมบอกเมื่อครู่นี้แล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาว่ายังไม่ทิ้งการเมืองค่ะแล้วเลือกตั้งคราวหน้านะคะก็ตั้งความหวังไว้60 เก้าอี้เป็นอย่างน้อยค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะลุงป้อมคะเดียนคงต้องเรียนถามหน่อยนะคะในฐานะที่ท่านตอนนี้นั่งอยู่ตรงฝ่ายค้านถูกไหมคะ
ครับ
การเมืองแบบนี้เนี่ยนะคะเขาปกครองดูแลบริหารฝั่งรัฐบาลก็ทำงานท่านมีความรู้สึกว่าไปถูกทางแล้วไหมคะ
ก็จะถูกทางก็บางเรื่องบางเรื่องก็ไม่ได้ ผมก็ไม่เห็นด้วยก็บอกมาแล้วอย่างคาสิโนผมไม่เอาด้วย
เหรอคะ ท่านพูดตรงนี้เลยเหรอคะไม่เห็นด้วยโอ้เขาเป็นนโยบายหลักเขากำลังขายกำลังตื่นเต้นกับเรื่องคาสิโนท่านมาบอกไม่
ครับ ผมไม่เอาพรรคผมไม่เห็นด้วย
ล่ะ
ครับก็ไม่อยากไปมอมเมาประชาชนนะฮะ
เหรอคะ
ครับ
ท่านพูดผิดหรือเปล่าไม่ใช่คาสิโนก็ทำ Entertainment Complex
Entertainment Complex เหมือนกันนะฮะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเขาจะทำหรือไม่ทำหนูไม่รู้อะแต่ถ้าเกิดทำจริงๆหนูเรียนถามลุงป้อมหน่อยประชาชนตามดำอย่างหนูได้อะไรอ๋อหนูได้อะไรอะ
ได้อะไรได้อะไร ก็นี่ พรรคผมก็ถามว่าได้อะไรประชาชนได้อะไร
อ๋อแล้วทำไมประชาชนไม่ได้อะไรแล้วก็ทำอะไรคะมันไม่ได้เพื่อประชาชน
อภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะพูดเรื่องนี้ด้วย
ค่ะแต่เขาบอกว่าถ้าเปิด Entertainment Complex เสร็จอะประเทศเราจะเจริญรุ่งเรืองนะคะลุงป้อมคะดูอย่างประเทศสิงคโปร์ประเทศอะไรเขาเปิดเสร็จนะรวยหมดเลยอะค่ะพวกเราก็จะรวยไปกับเขาไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้รวยเพราะ Entertainment Complex หรอก รวยอย่างอื่นเนี่ย
เหรอคะ
ครับ
รวยอะไรอะรวยอย่างอื่น
เขารวยพลังงานอะไรพวกนี้ก็ได้นะ
เออใช่ไม่จำเป็นต้องมารวยกับอบายมุขนะ โอ้แต่ยังไงก็ตามลุงป้อมก็ต้องยอมรับคะแนนใช่ไหมคะถ้าเขาคะแนนเขาบอกให้เปิดก็
ใช่ ต้องเปิด
เวลาพักผ่อนของลุงป้อมลุงป้อมดูประกวดนางงามไหมคะ ดูเดินแบบแฟชั่นโชว์อะไรแบบนี้อ๋อเหรอ
ดู ใช่ครับ
ป้อมชอบนางแบบคนไหนบ้างไหมคะรู้จักใครบ้างคะ
นางแบบก็สวยทั้งนั้นนะ
ค่ะ มี
ดูให้เพลินๆดูมันเพลิน
หนังเรื่องล่าสุดลุงป้อมดูไหมคะเรื่องอะไร
ไม่ดูฮะ
อ๋อไม่ดูเลยแล้วทีวีที่บ้านลุงป้อมดูอะไรอ่ะ
ก็ ผมก็ดูไปเรื่อยดูกีฬาดูอะไรพวกนี้
อ๋อเหรอคะ
ดู
ลุงป้อมคะละครช่อง 7ลุงป้อมดูไหมคะอุ้ยเขาติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองลุงป้อมช่วยตอบหน่อยสิคะว่าดูช่อง 7ค่ะ
ดูช่อง 7 ดูแต่ก่อนนี้ผมดูบ่อยแล้วดูละครดูช่อง
ค่ะ
7เนี่ยดูบ่อยตอนหลังนี้มัน
ค่ะ
แก่แล้วไม่มีเวลาแล้ว
อ๋อเหรอคะแล้วเพลงล่ะคะเพลงลุงป้อมฟังเพลงไหมคะอย่าบอกหนูนะคะฟังแต่เพลงรุ่นโบราณยุคโบราณโบราณเพลงสมัยใหม่ลุงป้อมฟังไหมคะตืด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  EDM อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลุงป้อมฟังไหมคะเพลงสมัยใหม่
ฟังก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องอ๋อ EDM ฟังไม่รู้เรื่องนะคะโอเคแล้วนักร้องแบบ 4EVE อะไรอย่างเงี้ย
เขาหาเงินได้ก็ดีนะ
ไอ้เขาหาเงินไปแล้วกันนะคะกิจวัตรประจำวันลุงป้อมมีอะไรบ้างคะเช้าตื่นขึ้นมาก็ไปเดินเอ็กซ์ไซส์ไปเข้าฟิตเนสหรืออะไรต่ออะไรไม่เลยเหรอคะปกติลุงป้อมทำอะไรบ้างคะเห็นบอกว่าก่อนบันทึกเทปวันนี้นะคะลุงป้อมก็มีนัดไปทานข้าวในช่วงเช้าๆทุกเช้าวันอาทิตย์ลุงป้อมมีไปทานข้าวเหรอคะ
ไม่ ครับใช่ครับ
ประทานโทษไปทานข้าวที่ไหนกับใครเจ้า
ที่บ้านผมเข้ามา
อ๋อ
พวกลูกน้องเก่าๆก็มากันทุกวันนะทุกวันอาทิตย์เนี่ย
ทุกวันอาทิตย์เช้าเวลาพวกทหารเขากินข้าวกันเขาชอบคุยแบบที่นักการเมืองก็พูดไหมคะดีลลับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีฮะ
เหรอ
ไม่มี
แล้วทำไมคนอื่นเขามีดีลลับด้วยไอ้คำนี้มันดูแบบช่อฉนยังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วลุงป้อมเวลามีคนมากินข้าวกินปลาด้วยขอโน่นขอนี่ช่วยโน่นช่วยนี่มีไหมคะกินแล้วก็ขอโน่นขอนี่ให้เราทำงานให้
มันก็มีทุกรูปแบบนะฮะ
เหรอ แล้วลุงป้อมช่วยเขาทุกคนไหมคะ
คนไหนที่พอช่วยได้ที่มันที่ ไม่ผิดอะไรก็ช่วย
เรียนถามหน่อยสิคะเวลาครม.เขาคุยกันหรือนักการเมืองคุยกันลุงป้อมคะเขามีตกลงกัน ผมเอาเก้าอี้กระทรวงนี้เอาเก้าอี้กระทรวงนี้ผมเขามีการขอเก้าอี้กันเหมือนเก้าอี้ดนตรีแย่งกันอย่างเงี้ยเป็นเรื่องจริงไหมคะเขาเมากัน
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะไม่
อ๋อไม่จริงงั้นใครจะได้นั่งกระทรวงไหนอะไรยังไง
ตรงไหนเขาต้องพิจารณาจากพรรค
อ๋อ
แต่ละพรรคที่จะมาร่วมกัน
ค่ะนั่นก็หมายความว่าแสดงว่าต่างคนต่างขอแบบนี้คงเป็นเรื่องไม่จริง
ว่า ไม่จริงฮะ
นะคะค่ะโอเคค่ะเรียนถามหน่อยสิคะลุงป้อมคะเส้นทางทางการเมือง ของลุงป้อมที่ผ่านมา20กว่าปีหลังจากเกษียณลุงป้อมคิดว่าลุงป้อมประสบความสำเร็จไหมคะกับเส้นทางทางการเมืองค่ะ
ก็ได้ในระดับหนึ่งแค่นั้นแหละ ได้ในระดับหนึ่งระดับที่ผมเป็น รองนายกเป็นรัฐมนตรีอยู่นะฮะก็ได้ทำงานให้กับประชาชนโดยตรง
ค่ะ ยังมีอะไรอีกไหมคะที่ลุงป้อมคิดว่าถ้ากลับมานั่งในตำแหน่งที่ใหญ่โตทางการเมืองอีกลุงป้อมอยากทำให้กับประชาชนอีกมีไหมคะ
ก็ผมก็อยากที่จะให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะแต่ตอนนี้เดียนอยากพูดถึงเรื่องผลงานที่ภาคภูมิใจที่สุดเดียนทราบว่าเรื่องน้ำเรื่องป่าลุงป้อมจะทำจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายเดียนอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้จากปากลุงป้อมได้ไหมคะว่าเรื่องน้ำเรื่องป่าที่ลุงป้อมทำด้วยความภาคภูมิใจนั้นมันเป็นประโยชน์กับประชาชนมาก
เรื่องน้ำนี่มีประโยชน์กับประชาชนมากครับ
ค่ะ
แต่ช่วง8 ปีที่ผมอยู่เนี่ยน้ำสูงขึ้น1.50 เมตรกว่า ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วเราทำให้มีพื้นที่การเกษตรเพิ่มมากขึ้นและมีน้ำเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ใช้เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับมี
ค่ะ
น้ำที่จะให้ประชาชนนั้นได้ดื่มฟรีทุกข้างทางนะโดยใช้น้ำใต้ดินนั้นมาซึ่งอันนี้ผมก็ได้เริ่มขึ้นมาแล้วก็ทำสำเร็จมาหลายๆในหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องป่าล่ะคะ
ป่าผมดูแลป่ารอยต่อ5จังหวัดเนี่ยมาตั้งแต่ป่านี้โตเตียนโล่งเลยนะเผาถูกเผาช่วยกันดับจนกระทั่งป่านั้นเตียนแล้วขณะนี้เป็นป่าที่อุดมที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
ผืนหนึ่งนะครับ
ค่ะแต่ทำไม ช่วงหลังหนูได้ยินมีบางคนเขาก็ไปเอาป่ามาเป็นบ้านของตัวเองว่าลุงป้อมเขาทำได้เหรอคะนั่นน่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ผิดกฎหมาย
นะ มีป่าที่ไหนที่ลุงป้อมคิดว่าอยากส่งเสริมและอยากให้ประชาชนใส่ใจและมีความภาคภูมิใจกับสิ่งที่ลุงป้อมเป็นคนดูแลป่านี้ไว้ให้กับประชาชนไหมคะลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ผมก็รู้จักกับป่ารอยต่อ5จังหวัดนี่นะฮะ
ค่ะ
ครับที่มันอุดมสมบูรณ์ขึ้นอย่างเห็นชัดเจนนะครับจะมีต้นน้ำลำธารมีต้นน้ำมีเขา15ชั้นอะไรพวกนี้โอ้เขาพิชกูฏอะไรก็อยู่ในป่ารอยต่อ5จังหวัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งมันอุดมสมบูรณ์ขึ้นมากขึ้น
ลุงป้อมคะการทนุบำรุงและก็ถนอมรักษาป่าเนี่ยจริงๆมันใช้งบเยอะมากเลย
ใช่ครับ
ลุงป้อม เอาเงินงบประมาณมาจากไหนคะ
ไม่ใช้
ออกเองเหรอ
การบริจาคฮะบริจาคจากคนทั่วไป
อ๋อ เหรอคะถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติมีประชาชนที่นั่งชมรายการอยู่อยากร่วมอุดมการณ์ที่ลุงป้อมกำลังทำอยู่อยากกันช่วยกันถนอมป่าไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานจะมีส่วนร่วมยังไงคะลุงป้อม
ได้ ก็บริจาคได้จากที่มูลนิธินะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะลุงป้อมคะถ้าหากว่าพวกเราไม่ใส่ใจนะคะแล้วก็ตัดต้นไม้ทำลายป่าเวลาฝนตกมันก็ชะดินภูเขาทลายลงมาหมดท่วมบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะถ้าสมมติคุณผู้ชมสนใจอยากจะดูตัวอย่างป่าที่สมบูรณ์นะคะด้วยการดูแลจากลุงป้อมมีป่าที่ไหนบ้างที่ลุงป้อมพอจะแนะนำได้ไหมคะ ป่ารอยต่อ
ป่ารอยต่อ 5จังหวัดนี่ก็โอ้โห
มีจังหวัดไหนบ้างลุงป้อมจำได้ไหมจังหวัดอะไรบ้างอะค่ะ
มีสระแก้วเลยระยองจันทบุรี
ค่ะ
ฉะเชิงเทรา ชลบุรี
ค่ะครบทั้ง5จังหวัดก็ถือว่าโอเคลุงป้อมคะมาถึงช่วงท้ายของรายการหนูอยากถามลุงป้อมมาค่ะ คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่บางคนก็ชื่นชมยินดีแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มีโอกาสรู้จักลุงป้อมของเราแบบมากขึ้นแล้วก็ไม่เคยเห็นลุงป้อมมีความน่ารักเข้าถึงและพูดคุยได้แบบนี้ลุงป้อมมีอะไรอยากจะพูดกับคนทุกคนที่เขารักแล้วเขาก็สนับสนุนลุงป้อมไหมคะอยากให้ลุงป้อมพูดเยอะๆอะค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมรับราชการเป็นทหารมาแล้วก็มาเล่นการเมืองตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาผมก็พยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้อยู่ดีกินดีขึ้นนะครับเท่าที่ ตัวเองจะมีขีดความสามารถทำได้โดยที่พรรคการเมืองที่ผมสังกัดคือพรรคพลังประชารัฐนะครับก็เราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้อยู่ดีกินดีและมีรายได้ที่สูงขึ้นนะครับ ครับขอบคุณครับ
ลุงป้อมคะอันนี้สำหรับคนที่เขารักเรานะ แล้วคนที่เขาไม่ค่อยชอบเราลุงป้อมมีอะไรอยากบอกเขาไหม
ก็ผมก้าวข้ามคำขัดแย้งอยู่แล้วผมไม่มีขัดแย้งกับใครอยู่แล้วนะครับ
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็เรื่องของเขานะวันนี้เดียนต้องกราบขอบพระคุณนะคะลุงป้อมคะที่มานั่งประเดิมรายการให้หนูตั้งความหวังมากเลยวันนี้รายการหนูจะขายดีขายดีเพราะท่านมากรุณากับรายการของเรานะคะวันนี้เดียนกราบขอบพระคุณท่านนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการยิ่งคุยยิ่งลึกได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้เดียนและก็ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ